กันนะครับผม
เอาปากกามา
อ๋อปากกาไป
มันก็ฉีแอบมุม
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
เอื้อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางประจำวันที่14กรกฎาคม2567มาฝากนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ FC ก็โชคดีตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นตอน4โมงนะครับผมเอา วันนี้มาลุ้นนำกันนะครับว่าน้องจะเขียนให้จักตูนะครับผมได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับก่อนที่เขาไปรับชมแนวทางความฝันของ น้องข้าวปั้นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยนำนะครับผมสำหรับเมื่อคืนนี้แอดก็ฝันดี FC ก็ฝันดีเพิ่นว่าอู้ยเลขแอดเขาครั้งแล้วแจกคน
ท่านผู้ชม
โอ้โหคนต่อแถวมาเอาของแจกของท่านนะครับผมเต็มหน้าบ้านเลยนะครับเป็นจังไดเดี๋ยวรอลุ้นนำกันเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดคลิปลงไว้ให้นะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็สรุป
ถ้าที่แอบ
ตัวเลขให้นะครับผม
ถ้าเช้าที่แอบ
ฮะ
ถ้าเช้าที่แอบ
อุ้ยไม่ต้องแอบเลย FC ยังไม่เห็น สวัสดีครับก่อน
ข้าวหอมไม่
หนึ่งสองสาม เอาสวัสดียังไงมาสวัสดีทางนี้สิ มา
สวัสดีนะ
มาทำดีๆทำดีๆสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เมื่อวานมีท่านผู้ชมฝากตังค์มาให้ยังไม่ได้ดูเลยว่ามีกี่บาท
200หรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวพ่อดูแล้วเดี๋ยวพ่อไปกดมาให้ หรือว่าจะเอาเข้าบัญชี
เอาเข้าบัญชี
โอเคเอาเข้าบัญชีเลย
เข้าบัญชีใคร
เข้าบัญชีน้องข้าวปั้นแล้วของกสิกร
ให้มีบัญชียุติ
มี เมื่อคืนฝันว่าไงเล่าให้ฟังหน่อยเร็วๆ เดี๋ยวพ่อซื้อไม่ทันโอ
ใจมันจะพด้
มาเล่าให้ฟังหน่อยฝันว่าไง
อยู่กับปู่
ฮะ
อยู่กับปู่
อยู่กับปู่นั่นแหละเมื่อคืนฝันว่าไงครับ
ฝันว่า หน้าเขียวหนูตาย
ฝันเห็นยาเขียวตายบ่บัดนี้
แต่แล้ว
คือฝันเห็นแต่คนตายแท้
แม่ ก็ฝันเห็นแต่คนตาย
ยาเขียวเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรเลย
อ่ะ
โดนระเบิดตายใครก็ไม่รู้มาเห็นยา
บ่ ฝันเห็นคนตายอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะขอกับปู่อะไรวันเนี้ย
ปู่ไหมนั่นน่ะมัน
วันนี้มีปู่ไข่หรือปู่พญานาคนะ
หนูให้นะ องค์
แต่ปู่ไข่ให้แม่นนะ
เอามาใครก็ได้
เรียกปู่ไข่มาได้ไหม
น่าจะมาเนี่ยมาอีกเอิญมามา
ไอ้ไข่เอ้ย
มาแหละ
มาแล้วบ่
แม่น
ห้วย เอามาให้ตัวเน้นๆนะ เอาหน่อยๆเด้อ
เอาสองตัวก็พอ
โอ้ เอาละสองตัวนั่นละ มามามา
สองตัวเน้นๆ
อ๋อ สองตัวเน้นๆตรงๆเลยเด้อ
แม่ที่ไหนเห็นมันจะกล
เอา มันจะกลมา
เอามา เอากระดาษมา
เอากระดาษไป อุ้ย มันติดมือพ่อ มันติดมือพ่อแล้วเนี่ย
เห็นไหม เอาก้อนนั้นมา
อหย่างนอกบ้านนี่
ไม่บอกว่ามันเป็นเลขอะไร
โอ้ ไม่บอกนะครับ น้องปั้นดินน้ำมันเด้อครับเด้อ มื้อนี้น้องก็ปั้นดินน้ำมันนะครับ ลุ้นด้วยกันนะครับผม
เอาปากกามา
อ๋อ ปากกาไป
มันก็ฉีแอบมุม ไม่มีใครเห็น อึ๊บ บังเลย บังไม่ใช่สิ
อ๋อ บังแล้วเหรอ เพิ่นเขียนเลข เพิ่นสิบ่ค่อยอยากให้คนเบิ่งนะครับ ถ้าเพิ่นเขียนบางๆจังสิแม่นคักอีหลีนะครับ ขนาดบ่แม่นก็ถืกตามเวลาเพิ่นบอก ซ้อแม่นสิเฮ็ดจั่งใดครับผม สามตัว สามตัวตรงไปเลยวันเนี้ยนะครับ
หัวมันเริ่มน้อยขึ้นแล้วบ่ เพิ่มหัวมันไปนิดนึง มันเลยเป็นจังซี่
อ๋อ เพิ่มหัวไปนิดนึง
ไปเขียนอะไรก็สิ
เพิ่มหัวไปนิดนึง FC คิดว่าเป็นตัวไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ไหนๆ พ่อดู
มันเลขอะไรรู้ไหม
มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ไหม คอยดูนะ ถ้าพ่อทำมันจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่แล้ว
นี่ไหม
ใช่เลย
ถูกต้องใช่ไหม
ถูก
ถูกต้อง ไม่ต้องกลับวันเนี้ย ตรงๆกันไปเลย
พ่อลองดูเหมือนกันไหม
ของข้าวปั้นก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ประมาณนั้นแหละ พ่อเขียนสวยก็ขอนะ
พ่อก็เรียนหนังสือเนาะ
มันไม่ได้เรียน
ปั้นเรียนก็เดี๋ยวก็เขียนสวย ปั้นก็เรียนอยู่
พอเรียนวิชาการ
วิชาการเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ เรียนวิชาการนี่
แล้วชมรู้ไหมวิชาการแปลว่าอะไร
แล้ววันนี้ออกอะไรมั่งลูก
น้องให้ไปยากก่อนยังไม่เลย
หืม
อันนี้
วันนี้
ไม่สองลูกเป็นว่า
ฮะ
อันนี้ไม่สองลูก
อ่ะ
แล้ว
อ่ะ
ไปด้านหลัง
อืม
4 นาที
อ่ะหันไปด้านหลัง4 นาทีนะครับผม
ดู
เอ้ามี3 ลูกเลยเหรอ
เสร็จแล้ว
เอ้าต่อไปจะให้เขียนน้องข้าวปั้นเขียนชื่อเองเนี่ย
ใช่แล้วเขียนชื่อเองเป็น
เหรอ เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยววันหน้านะเขียนชื่อนะ จะให้ข้าวปั้นเซ็นรายชื่อตัวเองเลย
ดู
วันนี้ออกตอนไหนมั่งครับ
ไม่เขียนรายชื่อ
อ่ะนั่นแหละ
ไม่เขียนชื่อ
เดี๋ยวให้เขียนวันนี้ออกตอนไหนมั่งครับ
2 โมงกับ2 ทุ่ม
2 โมงกับ2 ทุ่ม
ใช่แล้ว
2 โมงเช้าหรือ2 โมงเย็น
2 โมงเช้า
2 โมงเช้าไม่ทันแล้ว2 โมงเช้าหมดเวลาแล้ว
2ตอนมืดๆก็ได้
ตอนมืดๆเย็นๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่แล้วเย็น
โอเค
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ไม่เขียนชื่อเจ้าของเลยมา
ตอนเย็นแล้วก็2 ทุ่มใช่ไหม
เขาเขียนชื่อเองได้บ่ ไม่เขียนมืออื่นจะเขียนมือนี้
เขียนสันเขียนเอาเขียนตรงนี้นะ
ตรงไหน ไหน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  เขียนตัวเอง
ปั้นเขียนเริ่มจากตรงนี้เลยนะน้องข้าวปั้นอ้าว
แรกหน้าเธอก็เขียนผิดเป็น
เอาดู เขียนเป็นว่า
เอ๊ะ ตัวอะไรแต่ว่าจะไม่ได้
ข้าวปั้นต่อไปก็เป็นปอปลา อ้าว
มันติดกันนะ
ติดไม่เป็นไรติดไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สมุดใหญ่ๆเดี๋ยวให้เขียน แล้วก็ไปนอนหนูใช่หรือเปล่า โอ้โห เก่งมาก เซ็นรายชื่อด้วยวันนี้ข้าวปั้น
ง่ายๆเองค่ะ
ง่ายๆเองใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ้าวถือให้หน่อย ถือให้หน่อย นี่เขียนเองเลยนะครับผม นะครับผมสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบก็จับจัดดูได้นะครับผมสำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับผม
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ